เห็นบ่
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Germany Everything วันนี้เราจะมาเรียนภาษาเยอรมันเบื้องต้น ระดับ อาร์ ไอ ค่ะ บทที่หนึ่ง ประเภทของคำในภาษาเยอรมัน เรื่อง Pronomen คำสรรพนาม ก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนคำนามต่างๆนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ Pronomen คำสรรพนาม แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ Pronomen für Personen และ Pronomen für Sachen Pronomen für Personen คือคำสรรพนามที่เราใช้แทนผู้คน ส่วน Pronomen für Sachen คือคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของ มาดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ Ich แปลว่าฉันนะคะ เป็นเอกพจน์ เพราะใช้แทนตัวผู้พูดคนเดียวหนึ่งคน ก็คือตัวเรานั่นเองนะคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง Wir หมายถึงเราหรือพวกเรา ซึ่งใช้แทนตัวผู้พูดที่มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ จะสองคน สามคน สิบคน หรือกี่คนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่อยู่ในรูปพหูพจน์ค่ะ เพราะมีมากกว่าหนึ่งคน Du หมายถึง เธอ แก หรือมึงก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่สอง ซึ่งอยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ เพราะเราจะใช้คำว่าดูนี้เรียกคู่สนทนาที่เราคุยอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่สองแบบกันเอง คือไม่เป็นทางการ และคู่สนทนานั้นมีเพียงหนึ่งคนค่ะ ส่วนความหมายของมันนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสนิทสนมของเรากับคู่สนทนาค่ะ Sie หมายถึง คุณ หรือท่าน เป็นสรรพนามบุรุษที่สองที่เราใช้เรียกคู่สนทนาแบบสุภาพ หรือแบบเป็นทางการค่ะ และคู่สนทนานั้นมีเพียงคนเดียว เพราะ Sie นี้อยู่ในรูปเอกพจน์ และเวลาเขียนจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอค่ะ Ihr หมายถึง พวกเธอ พวกแก หรือพวกมึงก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสรรพนามบุรุษที่สองที่อยู่ในรูปพหูพจน์ค่ะ เราใช้เรียกคู่สนทนาแบบกันเองนะคะ ที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปค่ะ Sie พวกคุณ พวกท่าน เป็นสรรพนามบุรุษที่สองอยู่ในรูปพหูพจน์ค่ะ ใช้เรียกคู่สนทนาที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งคนค่ะ แบบสุภาพหรือเป็นทางการค่ะ Er หมายถึงเขา สรรพนามบุรุษที่สามซึ่งอยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ ใช้เรียกคนที่เราพูดถึง ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในวงสนทนาของเรานะคะ และคนคนนั้นก็เป็นเพศชายหนึ่งคนค่ะ Sie หล่อน สรรพนามบุรุษที่สามในรูปเอกพจน์นะคะ เอาไว้ใช้เรียกคนที่เราพูดถึง ซึ่งเป็นเพศหญิงจำนวนหนึ่งคน และคนคนนั้นไม่ได้อยู่ในวงสนทนาของเราค่ะ Es แปลว่ามันนะคะ อันนี้ก็เป็นสรรพนามบุรุษที่สามในรูปเอกพจน์ ซึ่งเอาไว้ใช้เรียกเด็กนะคะ ที่เราพูดถึงจำนวนหนึ่งคนค่ะ Sie พวกเขา สรรพนามบุรุษที่สามในรูปพหูพจน์นะคะ เอาไว้ใช้เรียกคนที่เราพูดถึงมากกว่าหนึ่งคน และคนเหล่านั้นก็ไม่ได้อยู่ในวงสนทนาของเราเช่นกันนะคะ เป็นเพียงคนที่เราพูดถึงเท่านั้นค่ะ ต่อไปมาดูคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์ หรือสิ่งของกันบ้างนะคะ Pronomen für Sachen นั่นเองค่ะ คำแรก es ใช้แทนคำนามเพศกลาง ที่เป็นสัตว์หรือสิ่งของ อยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ เช่น das Messer แปลว่ามีด เวลาเราจะพูดถึงมีด เราไม่จำเป็นต้องพูดคำว่า das Messer ทุกครั้งนะคะ เราสามารถใช้คำว่า es แทนคำว่า das Messer ได้ค่ะ มีจุดสังเกตง่ายๆนะคะ คำว่า es และ das ลงท้ายด้วยตัว s เหมือนกันค่ะ ต่อไปคำว่า sie ใช้แทนคำนามเพศหญิง ที่เป็นสัตว์หรือสิ่งของ อยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ เช่น die Gabel Die Gabel แปลว่าส้อม เป็นเพศหญิงนะคะ ก็มีหลักการจำง่ายๆอีกเหมือนกันนะคะ คือคำว่า die ลงท้ายด้วย a และคำว่า sie ก็ลงท้ายด้วย a เช่นกันค่ะ ต่อไปคำว่า er ใช้แทนคำนามเพศชายที่เป็นสัตว์หรือสิ่งของในรูปเอกพจน์นะคะ เช่น der Löffel der Löffel หมายถึงช้อน ให้สังเกตคำว่า der ลงท้ายด้วยตัว er นะคะ และคำว่า er ก็ลงท้ายด้วยตัว er เช่นกันค่ะ เวลาเราจะพูดถึงช้อน เราก็สามารถใช้คำว่า er แทนคำว่า der Löffel ได้ค่ะ ต่อไปคำว่า sie คำนี้เราใช้แทนคำนามทุกเพศ ที่เป็นสัตว์หรือสิ่งของ และอยู่ในรูปพหูพจน์ได้ค่ะ เช่นคำว่า die Tassen ถ้วยหลายใบ เราก็สามารถใช้คำว่า sie แทนคำว่า die Tassen ได้ค่ะ มาดูตารางสรุปปิดท้ายกันอีกทีนึงค่ะ สีแดงคือสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ใช้แทนตัวผู้พูดก็คือตัวเรา ในกรณีที่ตัวเราคนเดียว เราก็แทนตัวเราว่าฉัน ฉันไปไหน ฉันชื่ออะไร ฉันกินอะไร ตัวเราคนเดียวนะคะ เป็น singular เราก็ใช้แทนว่า ich แต่ถ้าหากว่าผู้พูดมีหลายคน เช่นเราไปกันเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะ เราก็ใช้แทนตัวเราและเพื่อนๆว่า wir ก็หมายถึงเราพวกเรานะคะ เช่นถ้าเราจะบอกว่าพวกเราจะไปตลาด พวกเราจะไปดิสโก้ พวกเราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็ใช้คำว่า wir แทนคำว่าพวกเราค่ะ ต่อไปเป็นสรรพนามบุรุษที่สองสีม่วงนะคะ สรรพนามบุรุษที่สองนี้จะมีสองประเภทค่ะ คือแบบไม่เป็นทางการ และแบบเป็นทางการ เรามาดูแบบไม่เป็นทางการก่อนนะคะ เช่นในกรณีที่เราคุยกับเพื่อนนะคะ เพื่อนหรือญาติสามีภรรยาคนในครอบครัวคนใกล้ชิด แบบนี้เราใช้คำว่าดู แทนคนที่เรากำลังคุยด้วย เพราะคำว่าดูหมายถึงเธอ หรือแก หรือเอ็ง หรือมึงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาเป็นใคร ถ้าคนที่เราคุยด้วยเป็นคนในครอบครัวคำว่าดูก็จะหมายความความว่าเธอนะคะ ถ้าคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเป็นเพื่อนซี้มากๆอะไรประมาณนี้คำว่าดูก็จะหมายความว่ามึงหรือแกหรือเอ็งก็ได้ค่ะ สรุปง่ายๆคือคำว่าดูเนี่ยเอาไว้ใช้กับคนในครอบครัวและคนสนิทนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนสนิทคนสนิทนั้นมีหลายคนนะคะ เรากำลังคุยกับเขาหลายคน เราก็ใช้แทนพวกเขาเหล่านั้นว่า ihr ซึ่งหมายถึงพวกเธอ พวกแก พวกเอ็ง พวกมึง สรุปคือคำว่าดู และ ihr เอาไว้ใช้กับคนสนิทเท่านั้นนะคะ คราวนี้มาดูสรรพนามบุรุษที่สองแบบเป็นทางการกันบ้างค่ะ มีจุดสังเกตง่ายๆคือทั้ง singular และ plural ใช้คำว่า Sie เหมือนกัน และคำว่า Sie นั้นขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นคำว่า Sie ที่ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ให้รู้เอาไว้เลยว่าคำนี้เป็นสรรพนามแบบเป็นทางการ แบบให้เกียรติ เอาไว้ใช้กับคนที่เราไม่รู้จัก หรือผู้สูงอายุ หรือคนที่เราเคารพนับถือ หรือเวลาที่เราไปติดต่อหน่วยงานสถานที่ต่างๆ ให้เราใช้คำสรรพนามแบบเป็นทางการนี้นะคะ เพราะคำว่า Sie หมายถึงคุณ หรือท่าน ถ้า plural ก็หมายถึงพวกคุณทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลาย ประมาณนั้นค่ะ จำง่ายๆ ถ้าเป็น Sie ตัวใหญ่หมายถึงให้เกียรติค่ะ ต่อไปคือสรรพนามบุรุษที่สาม หมายถึงคนที่เราพูดถึง และคนคนนั้นหรือคนเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในวงสนทนาของเรานะคะ เป็นเพียงคนที่เราพูดถึง เช่น ถ้าคนที่เราพูดถึงนั้นเป็นเพศชาย เราก็ใช้คำสรรพนามแทนเขาว่า er ที่แปลว่าเขา หรือถ้าคนที่เราพูดถึงนั้นเป็นเพศหญิง เราก็ใช้สรรพนามแทนเขาว่า sie ที่แปลว่าหล่อน และถ้าคนที่เราพูดถึงนั้นเป็นเพศกลาง ก็ใช้สรรพนามแทนว่า es ที่แปลว่ามัน แต่ถ้าคนที่เราพูดถึงนี้มีมากกว่าหนึ่งคน ก็ใช้สรรพนามแทนว่า sie หมายถึงพวกเขา คำเหล่านี้ถ้าเราพูดบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ เราก็จะจำได้โดยอัตโนมัติค่ะ และในบทต่อๆไปเราจะนำคำเหล่านี้มาสร้างประโยคกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ และถ้าจะให้ดีควรแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจเรียนภาษาเยอรมันได้ดูกันด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Auf Wiedersehen.